ของแซ่บบ้านเราที่กลายเป็นฝันร้ายของชาวฟลอริดา และนี่คือปลากาย เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับปลากายแต่ปกติเราจะเห็นเป็นลูกชิ้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นตัวนะครับ มันระบาดหนักเลยนะครับที่ฟลอริดานะสาเหตุเนี่ยก็ว่ากันว่ามันมีคนที่เอาไปเลี้ยงเป็นเหมือนอควาเรียมเป็นตู้ปลาเป็นอะไรของเขาเนี่ยพอเลี้ยงในสักระยะหนึ่งอะพอมันเริ่มตัวโตครับตู้อะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยน แบบไม่อยากเลี้ยงละก็เอามาปล่อยตามธรรมชาติมันก็เริ่มระบาดนะครับด้วยความที่มันกินง่ายโตไวอะเนาะปลาบ้านเรามันถึกๆทนๆอยู่แล้วเหมือนพวกปลาช่อนปลาดุกอะไรเงี้ยกินง่ายโตไวกินทุกอย่าง กินจนระบบนิเวศบ้านเขาบึ้มอะเป็นปีศาจของแหล่งน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เนื้อของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับ บ้านเขาชอบกินแบบปรุงง่ายๆนะเอาไปนึ่งเอาไปทำสเต็กอะไรอย่างเงี้ยจริงๆปลากายมันควรเอาไปทำลูกชิ้นไงแล้วลองไปหาคลิปดูแล้วกันที่เขาขูดมันออกมาอะไรเงี้ยเนื้อมันจะเด้งๆดึงๆเอามาทำลูกชิ้นอร่อยดี น่าจะไม่ถูกจริตกับปากของคนอเมริกันนะครับ น่าจะไม่ชอบเลยแหละ ซึ่งชาวฟลอริดาเนี่ยเขาก็พยายามกำจัดมาหลายวิธีนะ ทั้งตกปลา ทั้งดำน้ำลงไปยิงมัน ทั้งใช้ธนูยิงแข่งกันก็แล้ว มอบเงินรางวัลให้ก็แล้ว ก็กำจัดไม่หมดนะ ด้วยความที่ไม่ถูกปากเขาอะครับ อาจจะยังไม่รู้จักน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าไม่รู้จักลูกชิ้นปลากายเนาะ เราอาจจะต้องส่งแม่บ้านชาวอีสานของเรานะครับ ไปทำการเวิร์กช็อปสอนการทำลูกชิ้นปลากาย มันอาจจะได้หมดไปนะครับปลากาย จริงๆมันไม่น่าเป็นศัตรูที่แบบเป็นปีศาจของระบบนิเวศบ้านเขาเลยนะครับ มันกินง่ายนะ แล้วก็อร่อยด้วย <laughs> นั่นน่ะสิเนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ วัฒนธรรมการปรุงอาหารของบ้านเขาเนี่ย มันไม่แซ่บเหมือนบ้านเรานะครับ ถ้ามันแซ่บเหมือนบ้านเราเนี่ยก็อาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะครับ ปลากายบ้านเราค่อนข้างแพงแล้วนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผม2ทีแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนชอบดูเรื่องอะไรแปลกๆด้วยนะครับ